ดูอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมค่ะเมื่อวานนี้มีการจัดงานเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี 2558 ด้วยนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานในการเปิดงานพร้อมกับร่วมเป็นสักขีพยานค่ะในการทำ
ค่ะ
MOU ร่วมกันระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับ 15 หน่วยงานภาคธุรกิจด้วยนะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอความร่วมมือคนไทยทุกคนค่ะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเริ่มต้นนะคะจากการประหยัดน้ำก่อนแล้วก็ทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางภายในงานก็จัดขึ้นนะคะภายใต้ชื่องานด้วยนะคะ
ค่ะ
7,000 ล้านฝัน 7,000 ล้านใจคิดห่วงใยในโลกค่ะซึ่งก็ได้มีการจัดงานนะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดงานด้วยค่ะไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันก่อนค่ะ
บ้านโรงเรียนที่ทำงานชุมชนถึงสังคมคนหมู่มากนะครับช่วยกันประหยัดการใช้น้ำใช้ไฟฟ้าการทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบส่วนรวมแล้วส่วนใหญ่เราจะ สบายนะ บ้านสะอาดแต่หน้าบ้านไม่เป็นไรในรถสะอาดถนนไม่เป็นไรคิดอย่างนี้ไปไม่ได้ มันต้องเริ่มตั้งแต่ ข้างนอกจนถึงข้างในเหมือน
นายกรัฐมนตรียังระบุด้วยว่าที่ผ่านมาภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นจากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกทำลายไม่ว่าจะเป็นป่าไม้น้ำซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาวะสิ่งแวดล้อมโดยตรงจึงขอให้ทุกคนร่วมมือกันสร้างห่วงโซ่และดูแลสิ่งแวดล้อมให้ถูกทำลายไปมากกว่านี้ไม่บุกรุกป่าและสร้างวินัยในการทิ้งขยะให้ถูกที่เพราะปัจจุบันคนไทยประสบปัญหาปริมาณขยะมีจำนวนมากรัฐบาลจึงก่อสร้างโรงงานขยะขึ้น
โรงงานกำจัดขยะสร้างโรงไฟฟ้าเกิดขยะก็จะมีการ โต้แย้งมีความไม่เข้าใจอยู่หลายประการด้วยกันนะครับถ้าเราไม่ขจัดขยะทั้งระบบมันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกนะเก็บแล้วจะไปทิ้งไหนทิ้งแล้วจะไปทำอะไรไปเผาไปฝังมันก็อยู่ในดินไปอีก400กว่าปีมั้งถ้าผมดู
โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า MOU การงดใช้ถุงพลาสติกระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและภาคีความร่วมมือภาคธุรกิจเอกชน 15 หน่วยงานพร้อมมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่บุคคลและองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งการทำ MOU ในครั้งนี้นะคะก็เป็นการร่วมมือระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับ 15 หน่วยงานภาคธุรกิจนะคะงดใช้ถุงพลาสติกทุกวันที่ 15 ของเดือนด้วยนะคะนอกจากนี้ท่านนายกก็ยังได้มอบนโยบายด้วยว่าจะรณรงค์นะคะให้ทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นโลกแห่งการคาร์บอนต่ำด้วยนะคะภายใน 20 ปีข้างหน้าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากนานาประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ